สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ พ่อน้องตัดสินใจจะขายรถไถ เพื่อจะเอาเงินมาสู้คดี ความจริง ซึ่งพวกเราน่ะไม่มีเงิน มันบอกพวกเราไม่มีเงินเก็บ แต่ถ้าจะหาความจริงสู้ มันต้องใช้เงิน เลยจะขายรถไถ พอฟังเสร็จย้อนกลับไป มีอยู่ช่วงหนึ่ง บักแป้งมันบอกว่า แม่น้องไม่มีเงินเลย ตอนน้องหาย มีเงินอยู่แค่ สามพัน แล้วก็แม่มันคือน่ะ ยายสอคอ มีอยู่ แปดพัน ส่วนตัวเองมีเงินอยู่ในบัญชี สี่พัน ทั้งทั้งที่มันบอกว่าครอบครัวเราจนมีเงินเก็บแค่หลักพัน แล้ว สี่หมื่น นั้นมันได้ถอนออกมา แล้วแม่มันสมทบอีก แปดพัน รวมๆแล้วมันเอาไปจ่ายอะไรไม่รู้ ห้าหมื่น มันเลยย้อนแย้งกับคำพูดของมันที่ว่าตอนน้องหายมันมีการจ่ายกัน ห้าหมื่น มันบอกว่าตอนน้องหายมีการจ่ายเงินกัน ห้าหมื่น เลยตั้งคำถามว่า ห้าหมื่น เป็นเงินมัดจำก่อนหรือเปล่า คุณจะเชื่อได้ยังไง ถ้าสมมุติว่าลักษณะของเด็กที่พวกคุณต้องการที่มีค่าตัวหลายล้าน อย่างที่พวกคุณต้องการ ถ้าผมทำแล้วผมจะมั่นใจได้ไงว่าพวกคุณจะจ่าย ใจอย่างที่พวกคุณพูด อ้าว ถ้างั้นน่ะ ก็เอามัดจำไปก่อน ห้าหมื่น เพื่อเป็นหลักการันตีว่าจ่ายจริง เอาไป ห้าหมื่น ก่อนนะ ทุกคนฟังแล้วคิดว่ายังไง มันเหมือนจะลงตัวกันเลย เรื่องที่หนึ่ง คือมันบอกครอบครัวพวกมันน่ะ ไม่เคยมีเงินเก็บหลักหมื่น มีแค่หลักพัน เรื่องที่สอง แม่มีเงินอยู่แค่ สามพัน จู่ๆโผล่ขึ้นมา มันบอกว่ามีเงินอยู่ สี่หมื่น ในบัญชี แล้วมันก็บอกว่าสมทบกันเอาเงิน สี่หมื่น รวมๆกันเป็น ห้าหมื่น มันบอกจะได้มา ห้าหมื่น แล้ว มันเอาไปใช้สัก หนึ่งหมื่น มันเหลืออยู่ สี่หมื่น ทีนี้ พอ สี่หมื่น นั้น เงินอาจจะไม่พอ ก็เลยรวบรวมกับแม่กับแม่น้อง ได้เงิน ห้าหมื่น ไปจ่ายอะไรสรุปแล้ว คำที่บอกว่า ตอนที่น้องหายมีการจ่ายเงินกัน ห้าหมื่น ใครจ่ายเงินใคร ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ปกรณ์ภักดีธรรม ได้พูดไว้ดังนี้ครับ นิทานที่หมวยนิดพูดขึ้นมา มันเป็นจริงด้วยว่า นางกุลาเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบสอง มันดันไปอยู่แถวบ้านสีกอ ที่ดาวอังคาร นางกุลาคนนี้ไม่ใช่แค่รูปชั่วตัวดำ แต่จิตใจดำมากและดำกว่านางกุลาที่อยู่ในนิทานที่เราเคยฟังกัน เพราะนางกุลาแค่หักหลังคนที่ชุบชีวิตเขาขึ้นมา แต่นางกุลาคนนี้ยิ่งกว่าหักหลัง ยังเอาคดีโทษประหารชีวิต ไปจำคุกตลอดชีวิตไปใส่เขาโดยไม่สนใจอะไรเลย ขอให้ฉันได้ประโยชน์ ฉันรับเงินมาแล้ว คำว่ารับเงินอย่ามาบอกนะว่าไม่ได้รับ ถ้าสมมุติว่าไม่ได้รับจริงๆ ไปด่าพ่อคุณเฮียหวังตาระเบียง เพราะว่าพ่อคุณน่ะเอามาเล่าให้หมวยนิดที่ดาวอังคารฟัง เพราะว่าพ่อคุณบอกว่าได้เงินพร้อมกันหมดแล้วสามหลัง แต่อาจจะได้ไม่เท่ากัน แต่หลังของคุณน่ะได้เยอะสุด ดังนั้นคุณอย่ามาบอกว่าฉันไม่ได้รับอะไรเลย มีเงินมาทุกวันนี้ก็เพราะเรื่องพวกนี้แหละ ก็ทำมาหากินกับลูก อย่าไปบอกว่าคนอื่นทำมาหากินกับลูก ตัวเองน่ะทำมาหากินกับลูก ไม่สำเนียกบ้างล่ะ กุลา ตัวเองนั่นแหละ มีกินมีใช้ทุกวันนี้ก็เพราะลูก อีกคนนึงน่ะ เขาอาจจะมาจากคดีของลูกคุณที่ดาวอังคาร แต่หลังจากนั้นเขาได้กำลังใจจาก เอฟ ซี เขาแล้ว เขาไม่จำเป็นต้องไปพึ่งภาพลักษณ์ตรงนั้นอีกแล้ว เขาไม่ได้บอกว่าผมเป็นลุงผู้สูญเสีย เขาทำหน้าที่ของเขา เขาได้โอกาส เขามีความสามารถด้านไหน เขาก็สืบสานความสามารถของเขาไป เขามีหัวคิดก้าวหน้าก้าวไกลในเรื่องของการค้าขายทำอะไรต่างๆนานา เขาก็เดินหน้าไป เมื่อเขาได้รับโอกาส เขาไม่เคยทิ้งโอกาส ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะมาพูดข่าวด่วนบ้านสี่กอ มีสื่อใหญ่ลงพื้นที่บ้านสี่กอ เราก็มาจับตาดูสื่อใหญ่ลงพื้นที่ มีอะไรคอยจับตาดูว่าสื่อใหญ่น่ะจะทำข่าวอะไรที่บ้านสี่กอ เมื่อคืนนี้ แต่ผมน่ะรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ หรือว่าเขาอาจจะมาทำข่าวแถวนี้ เลยแวะมาลองจับตาดูว่ามีอะไรหรือเปล่า ให้ทุกคนจับตาดูให้ดีๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า สื่อใหญ่ลงพื้นที่ รอติดตามชมกันว่าจะมีอะไรกัน มีอะไรในพื้นที่หมู่บ้านสี่กอ ที่ลงมาพื้นที่เมื่อคืนนี้ สองถึงสาม คน สื่อหลักช่องใหญ่คอยจับตาดูกันว่าจะมีอะไรหรือเปล่า ตั้งแต่มีประเด็นดราม่ามากมายที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านนั้น หาแต่ดราม่าหาแต่คอนเทนต์กันเพื่อที่จะใส่ร้าย ใส่ร้ายลุงกับป้าต่างๆนานา ไม่เข้าใจในตรรกะที่เขาพูดว่าแม่นางเอกสั่งยาบ้ามาในชื่อของเขา ทำไมเขาพูดอย่างนั้นในไลฟ์สด ผมเข้าไปฟังแล้วก็สลดใจ ไม่คิดว่าผู้หญิงคนนี้จะกล้าใส่ร้ายแม่นางเอก ทำให้ผมเห็นถึงจิตใจของผู้หญิงคนนี้ อย่าเอ่ยชื่อใครนะ เราน่ะแค่มาวิเคราะห์ว่าทำไมใจผู้หญิงคนนี้ถึงดำเหลือเกิน คิดได้ไงว่าแม่นางเอกสั่งยาเข้ามาในนามของเขาหรือเปล่า คนที่พูดได้ขนาดนี้น่ะ จิตใจต่ำทราม ชั่วช้า หรือว่าที่เขาพูดมาน่ะ ได้ขนาดนี้เพราะเขาเคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาหรือเปล่า ผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครเป็นเรื่องมาจากดาวอังคาร คุณมาว่าแบบนี้น่ะให้กับแม่นางเอกดาวอังคารแบบนี้มันไม่แฟร์ ทำให้เห็นว่าผู้หญิงคนนี้จิตใจเป็นยังไง การที่เขาออกมาทำดราม่าต่างๆพยายามโยงประเด็นต่างๆเข้ามา ให้กับพ่อพระเอกแม่นางเอกปวดหัวตลอดเขาไม่เคยมองตัวเองเลยว่าตัวเองทำอะไรไว้บ้างคุณรู้อยู่แก่ใจของตัวเอง ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ไหนบอกบ้านหลังนั้นน่ะจะยกให้ตาระเบียงไง ทำไมน่ะยังกลับมาอีกและทำไมต้องเอาแอร์ไปด้วยต้องเอาเครื่องน้ำอุ่นไปด้วย ไหนบ้านน็อกดาวน์ ตาน่ะบอกให้ซื้อ หมดปัญญาซื้อเองแล้วเหรอ สันดานลักเล็กขโมยน้อย ขอให้ได้ ของฟรีน่ะขอให้กูได้ไม่เกี่ยงวิธีใช่ไหม ด้านได้อายอด ต่อให้ต้องหน้าด้านโกหกตอแหลเพื่อให้ได้ฟรี มึงเอาหมดใช่ไหม มึงน่ะได้แต่ได้มาสันดานแบบที่ว่าไปหลอกล่อขายที่ให้กับลูกสาวขายที่ให้กับลูกเขย พอเขาจ่ายไปแล้ว ที่น่ะเสือกไม่ได้ สันดานแบบนี้ได้มาจากยายเชฟระนั่นเองแม่งเป็นทั้งตระกูลเลยล่ะ พวกมึงน่ะอยู่กกอกแดกอะไรเข้าไปทำไมสันดานพวกมึงน่ะถึงเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัว ใจไม้ไส้ระกำแบบนี้ แดกทานเป็นอาหารเหรอ เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ มาน่ะเพิ่งเคยเห็น อยู่ที่ไหนไม่ได้หรอกสันดานแบบมึงน่ะ มึงอ่ะบอกว่าสร้างความแตกแยกโอ้โหใครเขาจะไปสร้างความแตกแยกเขายิ่งอยากจะให้มีความสามัคคีในชุมชน แต่ครอบครัวมึงเนี่ย มีบ้านอยู่แค่ สามสี่ หลังขนาดมึงยังไม่สามัคคีกันเลยนะ ครอบครัวมึงขนาดบ้านติดกัน สองสาม หลังน่ะยังไม่สามัคคีกันเลย ยังกัดกันเหมือนหมาขี้เรื้อนแย่งกระดูกแย่งชามข้าวหมากัน ยังไม่สามัคคีกันเองเลยอะไรกับชาวบ้านพี่น้องยังไม่รักกันเลย อย่ามาอ้างว่าคนนั้นคนนี้สร้างความแตกแยกในชุมชนพวกมึงทางนั้นแหละ ไม่ใช่พวกมึงเหรอ กับสางเน่าพี่มึงน่ะ ออกมาแบ่งฝักแบ่งฝ่ายออกมาแซะ จะมาอ้างคนอื่นสร้างความแตกแยกความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับวันนี้จะมาพูดถึงปมสันดานของบักแป้งมันเป็นเพราะอะไรมันอยู่ที่ตาเฒ่าด้วยพฤติกรรมของตาเฒ่าสอนลูกสอนหลานยังไงกับยายหกร้อยสอนลูกสอนหลานยังไงไม่ได้สอนลูกสอนหลานให้สามัคคีกันพฤติกรรมของตาเฒ่ากับยายหกร้อย มีปมอยากให้ลูกมองตัวเองว่าเป็นพระอรหันต์ ให้เคารพตัวเองแต่สอนไม่เป็นเพราะว่าตาเฒ่ากับยายหกร้อยน่ะ รักตัวเองมากเกินไป เห็นแก่ตัวเองมากเกินไป เลยสอนลูกไปในทางผิดๆ สอนในทางผิดๆยังไง ตาเฒ่ากับยายหกร้อย เวลาอยู่กับลูกคนนี้น่ะ ก็ทำเหมือนกับว่ารักลูกคนนี้ รักลูกคนนี้มาก นินทาลูกคนอื่นๆ ให้ลูกฟัง คนนี้ฟังน่ะ นินทาว่าเบิ่งมันแน่ รักแต่ผัว หลงแต่ผัว มีอะไรก็ประเคนให้ผัว เอาใจพ่อแม่ผัว แต่พอไปอยู่กับคนที่พูดถึงก็ไปบอกว่าเบิ่งมันแน่ ไม่ช่วยการช่วยงานอะไรเลย แม้กระทั่งจะกินกับข้าว ไม่รู้จักหาเอง ต้องเอาไปป้อนถึงปากมัน มันถึงจะกิน แต่เวลามันหิว ถ้าไม่มีกับข้าวไปประเคนถึงปากมัน มันก็จะด่าพ่อจะด่าแม่ อย่างนู้นอย่างนี้ เห็นไหมล่ะ พอไปกับลูกอีกคนนึง โอ้ย บรรดาลูกๆเนี่ย พ่อภูมิใจที่สุดก็คือเจ้า เจ้าเนี่ยผัวก็ดี ผัวก็มีหน้ามีตา หาลูกเขยถูกใจพ่อสุดๆแล้ว ถามว่าทำทำไมน่ะแบบนั้น เห็นแก่ตัวไง คือลูกแต่ละคนรักกู เพราะลูกแต่ละคนน่ะคิดว่าพ่อเขามาปรึกษาเรา แสดงว่าพ่อเขาไว้ใจเรามากที่สุด ที่พ่อน่ะมาคุยเรื่องที่พี่ๆกับเราหรือน้องๆกับเราน่ะ แสดงว่าพ่อเขาให้ความสำคัญกับเรามากที่สุด พ่อเขาเปิดใจคุยกับเรา แสดงว่าพ่อเขาน่ะรักเรามากที่สุด ลูกๆเลยคิดแบบนี้ ตาเฒ่าก็คิดว่า พูดแบบนี้ลูกแต่ละคนจะรักตัวเองโดยที่ไม่รู้ว่าเบื้องหลังตาเฒ่าไปพูดยังไงกับแต่ละคน